ลำพงก่อนอะไม่แหละอ๋เคยบูเลยไได้เนี่ยอำโพนลำโพนก่อนลำโพงก่อนก้าอนเหตุเองเวลานเก้าซอยเนาะเรนนี่เรนนเหตนเองวะโอ้แล้วจะเจ้าเขาสั้งเขาร คนวันนี้พกับน้องอูเนาะพกับซอนน้องอูลองซานตอนนี้อูอยู่ที่เมืองสิงเนาะตอนนี้เขาอ,อยู่ที่สวนลักเมืองของเมืองสิงแข่งรงน้ำทาเนาะตอนนี้อูชิพาทุกคนย่างไปในตัวเมืองนี่แหละแล้วก็ชิพาไปกินข้าวซอยเมืองสิงเนาะที่ขึ้นซื้อแต่กะฮ้องกับบุหูว่าฮานเดือดเสบแต่ว่าเมื่อนั้นมาสังเกตมีฮานหนึ่งคนเขาไล่หลายแลคะชิพาทุกคนไป้านนั่นแหละ ไปประย่างไปประมาณนี้มีคนบอกว่าพาไปเบื้องตะโลกตลาดเด้ว่าสิว่ามีการพัฒนาไปหอดใส่แลว้วว่าแบบเออต่ก้อนมันแบบยังมีเข,ข,ขาเจ้าขไข่เครื่องไขยของหลายบอ่อสิ่นะเออเดี๋ยวพาไปเดี๋ยวพาไปไอตอนนี้พาทุกคนย่างไปในตัวเมืองแล้วก็ไปกินข้าวซอยก่อนแต่ว่าตอนนี้สิ้ย่างไปทางตวับพี่นยวตัวเมืองก็งเงียบๆหน่อยนึงเด้อแต่ว่าเมื่อนี้เป็นวันจันทร์เนยมื้อนี้มื้อนี้เป็นวันจันทร์เป็นวันอ่า เคลียร์เคลียร์งานของคาราซการแล้วก็เสารครูก็ไปไปสอนเนาะเสารครูก็ไปสอนหนังสือเมื่อวานนี้เฮาได้ไปลินน้ำเสารครูมาแล้วก็พากันพา,นพาอ่าเสารครูไปกินซีนดาดเนาะแต่ว่าบดยไายคลิปแล้วกัพากันนั่งลมกันอันเดอร์อะไรทำไมคะเลยหลายเรื่องแล้วกันวันนั้นเราก็แยกกันเนาะแล้วมื้อนี้เสารครูก็ไปสอนนักเรียนพวกเฮาก็เลยอ่า,อามาเลาะเองเนาะมาเลาะเอง ต้องเข้าใจสัปคูได้เพราะว่าสัปคูนี่เจ้าหนึ่งไหนะวะสอนนักเรียนทนาน่ะเ่าโมมีเวลาให้เขาจัรหาสุกก็ต้องสอนหนังสือเสาร์อาทิตย์จะ,จะค่อยมีเวลาบ้านทางหน้านี่ก็เป็นธนาคารเนาะธนาคารพัฒนาลราเส้นนี้น่าจะเป็นเส้นในตัวเมืองอะไรเพราะว่าห้องล่าห้องการไม่อย่างก,กระยุแถวนี้เหมืออันนี้ก็เป็นห้องการยุติธรรมเมืองเดี๋ยวทุกคนน่าจะอยากหูวเนาะถ้าใครเป็นเอฟซีไทยที่ถามว่าห้องการยุติธรรมไม่อยากก่างก็คือเป็นห้องการกฎหมายะนะ ของเมืองนะเป็นสายประมาณนี้ว่ะโดยประมาณนี้เนาะอันนี้ก็เป็นศูนย์บริการของศูนย์บริการของอลาโุโลคมเนาะแต่ว่าเขาที่ว่าเขาเว้ามาเนนะี่ะโบมี่อย่างสปอนเซอร์เขาจังย่างเยอะแต่ว่าเขาอยากแนะนำาทุคคนพื่นซื้อแต่ว่าถ้าอยากเข้ากับเขาได้เลยเส้นทางก็ประมาณนี้เนาะเป็นที่ดินแบบนี้นะเส้นทางเ,นะเป็นหินแบบนี้ หลงจากที่เฮาย่างมาเราก็ได้มาฮอดแถวตัวนี้ก็เป็นในเมืองอีกคือกันตัวนี้แจะเป็นโซนที่แบบมีโหงแฮมแล้วกัมีหา้านอาหารถนนสายรักถนนสายรักเลยแล้นี่ที่เป็นถนนสายรักของตัวเมืองเนาะที่สังเกตเห็นว่ามีการค้าการขายคข,ข้างๆว่าวหลายเลยแล้วก็แต่ว่าอาคารนี้นะ่าจะเป็นพวกอาคารเกาเ่าแนวไมนแนผสมปนเปื้อนกันไปนเมืองสิ่งนี้นะ คนบอกว่ามันเป็นเมืองอ่าเ,เ,เมืองนะของไถลือ้อ,ท,อทางไถลื้อลรอกอ่ะทางคนเข้าอาคาดเดินคนดีที่ก็ทีมีร้านอาหารไถลือ้อไถลื้อเลสส์สโตรนี่จะเป็นห้างขายเครื่องขายเครื่อผ้าส่วนห้างที่เราจะกินข้าวซอยกะน,น่าจะเป็นห้างนี่บอกวะใม่ไหมคิดว่า ปู่แม่ปู่แม่ทำน้าอีกโอ้มูนี้วันสิบสี่กุมภาวันวาเลนไทยทุกคนเออมีวันวาเรนไทยนี่ม่เราทานดินหอมจีนเลยชินปะอันนี้เนาะมันยุบผงกันข้าวกันฮานทานแปลงรถเลยทุกคนมันอยู่บ้านอย่างวะบ้านอย่างกระบอห์บ้านเจียงใจเจียงใจอ่ะนี่อ่ะ เป,ปอออเ,อเอาเอาข้าวซอยแดะเอาสองถอ้วยไปมยุก่กงกันข้ามกับ้านอ่ะถายเครื่องก่อสร้างกับแต่งรถเดอ้อข้าวสอยห้นจะมากินไปขรางนมันจะเห็นดีพักเพิ่นก็พักกับก็ทีมี อันนี้มันพักอย่างก่อนเลยพักตังโอพักงโออันนี้มัน,นการกำหอมหอ่อมักข u วมีพักบงเลยเอ้าขายมาโดนเราว,วะ่ะสองปีแล้วกรังสองปีแล้ววะอ,อันนี้นั่พักกับเนาะพักกับนี่พักกับสีได้หลายเลยเบอร์ไง ข้าวซอยมันสิงใครได้มาต้องได้มากินน้ำรนลกหรือเปล่ลลลากับน้ำกเย็ดให้นะเอ้ยอันนี้เป็นเส้นข้าวซอยนอกจากที่มีข้าวซอยแล้วก็ที่มีข้าวเปียกที่มีเฟอร์จับจับเด้เด้ออันนี้ไม่ร้อนเนาะถ้าใครมากกินร้อนกับ ลแล้วแต่ต้มร้อนต้มนีกินไะไว้นี่ขอสวยเขาต้องเอาลวกน้ำพอนก่อนเหรอไม่แม่ละโอ้ไม่เ <laughs> คยหู้เลยได้นี่เขาต้องลวกน้ำพอนก่อนลวกน้ำพอนก่อนแล้วกัน ใส่ซีนให้นยนเขาอเซอยกับเช้าไนนะเฮ็ดเองไวลนเขาซอยเนาะเส้นนี้เส้นเ็เฮ็ดเอ่งระอันเช้นไม่มีเขาจะเฮ็ดมาออซอโอ้้วาต่เจ้าเขาสั่งอนะเอาเนาะเขาจะตักน้ำใส่ ขายี่เาซอยพวกลาพวกใ้ขายป่ได้ขายเนาะนี่เอาไปเลยเลยนี่เอาไปเลยเยนาะเอาเลีรมาเมาวมาเวนี่จะไหนวะจงนันอีอยู่ข้าวแหงปะนฮะอยู่ข้าแหงปะ เครื่องปรุงเนี่ยนี่อันนี้ก็คือเครื่องกราฟกระชีเนียนนี่เนาะอันนี้เป็นหอมเนี่ยก็เตยเขาบูงโฮจักเลยแปร์หอมแปร์ตั้โอ้ตะลัมดักมกนกลัมแล้วก็สลัดเนาะแล้วก็ที่มีชัวงอกมกเข็ดแล้วก็มะนาวแล้วแต่เราปรุงในวันนี้เนาะแล้วเรามักเมื่อนมากินแซบ่บก็บนไทยมันก็เลยมาไทยทุกคนเบิ้วยอาจจะจะปรุงได้หนึ่งปรุงได้หนึ่งเนาะ มักหวานมากช่บก่กนี่จริงมันแซ่บเลยแซ่บห่ออืมค่อยต้องเติมเติมหวานหน่อยนึงโบใส่โบทวงออกจะบอกจะบ่กด้วยอันนี้เครื่องปรุงขับปรุงอย่างวะอ,อันนี้ขอแค่ยังถามม่านี่แหละมื่อนั้นถามมัมนมีตูน่ะอ,อันนี้มีเครื่องปรุงอันนี้นะขับปรุงอย่างวะก็อ,อันนี้ อยากคู้คือกันนี่นี่เอากระปิอ่าอุ้ยต้องกินพิซตแล้วก็ต้องกินหวานนิดนึงว้าวไปนหนัวไม่ใส่แล้ะใส่เนี่นใช่ไหะใส่อ่านซีฟังหนาวมันสีหอมเลยะน,นาวก่นอนจะชิซายหมเผิดเนาะ น,นี่เป็นมักเก็ตเจียวนี่ไส่กรอม,มปลาปลาเลือนี่คนก็อ้อาวนาแซ่บ จะซีมกันไปนีกเขนาดยอดเลยเนี่อราจให้ไล่ไหลหเหเนาะยูเวียงแม่เป็นตังบาเด้ให้น้อยน้อย,อยประจุี่ะปะกไล่หลให้ไหล,หหลว่ะใส่เลย กินก็มีกระปิกับป้าเซนน้ำปลาอีกบานอันนี้ข้างข้างที่เป็นน้าไข่าย,ยากราชวั เราจะมาคอยกินกินหน่อยจะบุงพักดูจะกินมาได้ยเลยแบบต้องกินนเนี่ยส,สิกลายเป็นต้วชายกินแล้วเดี๋ยวนี้ จบสิเขา,า,าใส่หนังสิไปไปกินยูโดมใ่นะรสชาติก็เป็นแบนี้มอ,ตอนตวเนาะมันจะแซบดูแต่มันแซบคนละแบบแมนให้บอกนี้ เปิดที <S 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 ่มหากีบไทยกับที yeah> ่ตกอยู่ประมาณห้าสิบปดกว่าบาทหุ้มเนาะพักหลายดิตับักยไงัเท่ไห่นตั

ก็เรื่องอซีเมนดิบซีเมนก็เรื่องู้งงงก็น่าจะพูดว่าายไปเทหร่เกิ้กัเพื่นเราอาไปซื้อกับเจ้ากินเานาะเนเอา,อาอเกี่ยวแต่ไมา่า้อกว่าเรื่องออันนี้โ่ว์ความโมเดลต้นชาญอาจารย์นะฮะแจังหม่มาหรอ ตอนนี้ก็สวยนะมันบริกินเข่าีของเขาข้ากันตกมันดึงไบอกต้องบอกว่าแซบบ่ต้องให้บอกยาอมดูขันคอนเนี่ยเก่งเลยนะ อ,อ,อ,อิ่มดิอันนี้ค่ะว่าอู๋เป็นหกกไ็ไอย่างเงานี่ของอูอย,ยังหลายอยู่โอ้ยโบอิ่มไปอิ่มปะอิ่มแล้ววายอกล่ากินข้าวแดงฟื้นนี่วะจังเดี๋ยขา้าวแดงฟืน้นเดี๋ยวนี้มันปิดห้างแล้ว <c oughs> ขึดเข้าวมุงคอมีฮันนี่ที่เอาหมายตาเขาเร็มฟืนแต่วันนี้ผมเปิดที่รถมาเมื่อวานเมื่อก่อนนั่นละแม่เพีอย่างเหลี่ยวเบิรแต่ฮันกินมืดอยู่อ่ะสมมืดค่อยอยู่อ่ะไม่ได้เดี๋ยวผมมันมึงดูแซ่บอยู่แซ่บ กัดดีเนาะที่แหมอ่ะแบบมันิเป็นแบบหอมหอมกระหนาวมะเนลแล้วกับกระเทียมเกี่ยวของเจ้าน่ะแบบขางเจ้าขวบมันไม่ไหมแล้วมันหอมหอมมันแบบสดๆแล้น่ะกัดเข้าไปแล้วติดปากเต็มคำมันแซ่บนที่แบบเจ้าให้พักเขาไหลกินแบบสะใหญ่มา้วก็เซ่นมันหนาหนุ่มๆทุกคนเดินุ่มบิลีมันจะตั้งจกเข้าซอยอุดมใจ ข้าวซอยอุดมงไซนี้อูคือกินเนี่ยมันจะออกไปทางนะน้ำเฝ่วน้ำเคาเปียกอืมแม่นแต่อันนี้ก็คือแต่ว่าเขาซอยอยู่หลอมไทยคือไม่ได้เป็นกิ่นของทัาวเน่าวในแท้เลยแล้วลก็กินหองอันน้ำนาน้ำนาเขาซอยในแท้หน่ะแต่ว่ายูอุดมงไซนี้กูซื้อมันยับประยุกแบบคล้ายๆน้ำเคาเปียกเฝื่อน้อยนึงเนาะแม่น นี่แหละเป็นข้าวซอยต้นตำรับข้าวซอยเมืองสิงเป็นข้าวซอยที่บ่าข้าเจ้าแบบว่าไปขายอยู่เวียงกันยังมีสาขาสาขาข้าวซอยเมืองสิงแต่ว่าคันท้าแบบไผ่มักแบบโตที่เป็นยูดมไสน์นะมันกระซ่บกว่าได้่าคว่าของมหม่มันแสบแตกต่างกันมันแ่บแตกต่างกันแล้วรสชาติของข้าวซอยอันอุดมไสนในความคิดของอู้นะเื้นในความกินในสิ่งที่เราเคยกินมาน่ะมันคือมันออกคล้ายๆเขาเปียกเฝอ หรือว่าก๋วยเตีย๋มมยวอะนะรสซับมันจะออกเปบมันมันจะโบเข้มข้นแบบนี้อันนี้ก็คือมันเข้มข้นก็คือเป็นหน้าของข้าวซอยแท้ๆสะหรับมะเขือเ่าแท้ๆน้ำหนักขาซอยแม่เขาบอกนี่ทุกคน พาทุกคนมากินข้าวซอยเนาะจะอยู่ที่บ้านเสียงใจอยู่กวนกงกันข,านขา้ามกัมพานแปลงรถคอนดาเสียงใจแล้วกันอยู่กวนกันข้ามกัมพานจับ่ายเครื่องไฟฟ้าอะไรเครื่องก่อสร้างทุกชนิดเนาะถ้าใครได้ไปย็มาก,ก็อย่าลืมมาแวะกินข้าวซอยอยู่ฮานีเด้อบอกเลยเด, no sponsor, เดอโนสปอนเซอร์เดอรเพื่อนไม่ได้อนเซอร์เอาเพื่อนบม่ได้เอากินฟรีเดอร์เอาใจาเงินเดอรแต่ว่าอยากให้ทุกคนมาลองเพราะว่าเราเคยมาลองเท่ยนึงแล้วอันนี้เป็นเที่ยที่สองอันที่เมื่อกี้นี่นะก็เลยอยากพาบอกให้ทุกคนมาซิม ตามคอยกันเด็กอะเขาก็บอมั่นใจว่าที่ถือปลาของคนบอกเลยว่าปลาพวกเขาสองคนนี้แม่เป็นซีแซ่บถ้าใครมาคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับสไครป์เป็นกำลังใจให้อ้๋คลิปต่อไปเด้อเด้อบ๊ายบายบ๊ายบายอย่าลืมไปกดติดตามช่องตัวย่อยเด้อด้วยกดเด้อเรต้องพูดเด้อดิว๊บ๊ายบาย